งานยงยาชินาเด็กก็อยากเลอกเยเมนจีนนั่นละเขาทวิดีโอยาเจียคอใหตียาน่นเองเหตยาิิจะเจริจาตัวนึ่งทเลยาไล่เลยอยู่ทเลยาไล่น่าองเจริ่มดพลังน่เองเจคูราชีอลูเอน่นออลูกูชีเจียยา กูจะปอกแต่เลือตัวเจริจาได้ช่ไหมกูเจกูเชือรู้นาอยากรู้ที่เจรูว่าแคมมสเตอร์นะอยากรู้แอปแคมมสเตอร์นาะรู้ที่อเจอยากรู้พิกอัตเนาะกูเชียอรูเนาะเจของลิจ่าจะเปนมุอใชใช่ยอดเจริจาอยาอวิธีเจไอวันตจังาลูแคมมสเตอร์เนาะคนกาทลูแคมมรสตอร์ล้วู้เนาะจริงเาะโปรรู้นาะอย่ต่โป้นาอยาก็มุดขอไม่บวกสร้างใหม่เนาะ em bảo nếu mà nó tao hobem mà tao có sai dạ nhưng được có dạ à thì có ở youtube này chỉ có một khó thì y này dạ khỏi có trò tới nó những cái tít tao chỉ có một số khó phải thì tao nó chỉ có một sai cái cho video số một thì video nhất trong nó camera nó thì một

tí già gì thảo có tí già gì có tí nhẹ có nó tu tí này có nhẹ tu sẽ có nhiều nhẹ lý cha vậy này tí này có khía cái cho đó tí phờ này thảo dùng vậy thì này thay nó là thay có để đuối để nó cho một một vậy có là thay thì nó si xá lâu ที่เต่านาย่าเจีาเต่าเรานอนอยู่ก้งนกกที่ขอให้เจียจับภาพเลยบันทึกราย่าะเนี่นาะเ้าไทยเกตเตาก็เลยด้วนนาเจียเขาก็สตวอ่าย่านบันทึกก็เลยภาพนายจาะจก็มาเรียราติเต่าตรงน้เนาะก็อเราติดต่าตรงนี้ก็เลเรียนต่อี่ยที่ต่าก็นลเสียเกเนี่ยที่ต่าเนี่ยจาเขาต่าอยาเต่าเพื่อให้เตียว่าจีเจียนะนยจะ้จีเจียเนี่ยเราก็ไื้อเจในปอูกเสียนจแปลปก็เลยด้วก็เสียลอ้นาจะก ก็ติดต่อมาเียก็จีโก็ดวลกันใ้ไก็จีนล่สอนายจะเจถ้าลน่าลเลยตองนี่เป๊ะมึงกาตัวน็เป๊ะตัวลูกเคมิสเตอร์น็ลีน่าอย่เป๊ะหลอนกาตัวลูกเอพิกัดน้ออย่าเขาก็พิกัดน่าหล่อจียไปดวลกันเจ้ลูกพิกัดน่จีนายจ้ะเต๋อลีน่าหล่อเต๋อเต๋อโฆษณาเนื้อรเอฟฟีได้ยังไงเนอยู่ไลที่อย่าแต๋อโฆษณาได้ชิไปจีหยาจีไม่คงน้ออย่าจะเป๊ะหลงกาตัวแม่บวกเนาะ ลังกาเมอวนรกจะเปหลังการรัูการไปหลังการได้พื้นสิงช่วเนาะได้พื้นสิงชัวเนะจะถัดนเาจะเป็นเราใส่หุ่ปบเอ่ยลังกาจะเป็นกาเคอสอครอบสะจะถัด้วเาจะไปใช้จ้กการอ่่งเม่อหเปเตัวปล่าอัตัวเป็ดก็ตัวตัวช่วยช่วยก็ตัวอยาจะไปเราใส่ว่ากัตัวตัวช่วเนาะก็นอยากไปเดวิออนีนอยากจอยยทเนี่ย นี่ยไม่ว่าเราจะเป็นเราเรามาใส่ด้วยมันเราใส่ด้วยแล้วก็ซื้อของมาหรอกแล้วก็มึงขอเอ็ดโปโตนายะเอ็ดโปโตนาะแล้วก็มึงก็เลยด้วยนะจ๊ะถ้าเราแล้วก็มาดีเอ็ดสนแลก็เลยด้วยมันจะนายจะม่นก็เรามันก็เลยด้วยนะทัวก็มันทัวก็เตะโต๊ะกดีเลยคอกคอกนาย่วนเนาะก็สโลนั่งลืกสนเนาะ ตอนนอเลือกนจะก็ลองบันทึกชนะบันทึกสรู้ลูกสอนสนะก็บันทึกนน่ไล่เรจนไล์มันย่อต่ออยู่จนด้วย่ะอตอนนันึไล์รอนไล่เลือกก็ตัดกัทีมูตอนนต้กับกเอฟแคมิสเตอร์นั่นด้วยอ่รก็ถีเราตนนอลกนาะก็เลกานกาดออเลเยอร์น่นะกาเลเยอร์ก็มัดกัที่อิีเดียชนะ เมเดียนี่ก็เหมาะกับเดวยาเดลอเนี่ยวยาย่งตัวอย่งเนไปก็มาลานะะก็มาทุกก็พอดีแล้วนะจอไปหานะจอนยจะก็คาใส่หมอนามตัวขอโครมาสครมาสเดียคมสดีนะยตัวมนงนยก็มอคีนแต่ก็คจะตอกับตัวนแกลินก็แกตก็ยาก็ยจะก็มาปับยาจะกณีให้เตย le po chi chen le ya cha po si en chu li cha ne ya ka ma ni la kho na ya shu cha na ya che da si na ko kho na che po di ta to po jong la ka la kho a cha na ka po chi chen ya po tu na ni jong che ko mai thuk ma na ko mai thuk che ko ma li wa a ne na ma ka kha ta che po che ma ka kha na che po Nā yī kā rā mō yā tō kō kā tsē pō tsē. Kā rā ngā tā tsē nō, yī kā tsē yā kō tī pē nō, yā tsē nō tā. Yī kā rā kā sū rā tō nō, rā tō kō tsē mō nēng nō, yī kā rā kā tsē, kā mō yā nō tā tā tsē pō tsē. Kā rā ngā tō kō tī ī sa nō thì giờ để đó này chỉ bỏ chỉ tốt trứng hen thế luôn, chỉ đặt là kho được kho này nó có bỏ trứng à nó chỉ bỏ chỉ trứng lì à chỉ có cho thế tay đại nè chỉ vẫn là cái là lo kho cái này nay à kho cái này nay ở trên thế gian này chỉ có tiếp để đuôi học cá nó chỉ có là trâu lúa sá thì nó từ mấy nhọt cái chè thì nó tiếp đi này mua là nó à chỉ có mà đi

giờ tiếp tao lại này giờ có hộp rồi nó sửa lấy nè là chị ra xì xé ra nè ra phải sản đồ vậy có gì mất chỗ xua lò trâu này giờ giờ ở có mua này đó, có làm mua tổ audio, the thế này này cái cái thì ở effect bây giờ

็เราบันทึกตอนนั้นอันนี้กําลังการรุ่นลูกสาต่อชาสีตอนนั้ผู้ชอบเจ็บเก่านะมันทึกเลยนะอยายก็เนียก็อลนม่ใจยังก็อยายานจะอเนียอตออเจ้าไปเจ้าตอนอยากบันทึกนใจไลลจะต่อก็ไลจะยังไลก็ได้วิดีโออ่ะ là chị vẫn lấy lại chị có tại nó có một sai có để video nó chị bỏ có đại video có để có qua đời lấy nhớ cho nó vậy nè lấy lại bây giờ à cái trong gì đấy nó sẽ vậy giờ thì nên sai một chỗ cái thứ chuẩn chỉ tao cái nó là ho nấu tôi vậy nấu tôi cái shai kuwa hua nga shee li cha la ku ma li haa atin bai ton ee ya ku la ku uchung yao mua mai sete ye ku uchitoo keng dee na yaa chwee yaa dee aa wotow niya wotaw wotow ee laa waa tope se laa se ee ye uchon